ฝึกพูดเยอรมันทุกวันเก่งแน่นอนมันเร่งด่วนมาก es ist sehr dringend es ist sehr eilig ฉันเข้าใจเธอดี ich verstehe dich gut ฉันไม่รู้จริงจริง ich weiß es wirklich nicht คุณพูดถูกแล้ว Du hast es richtig gesagt ขอบคุณที่แวะมาหา Dank das du vorbei c comment bist มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด d a s is nicht das was du denkst ฉันอยากจะบอกว่า I smoke the s e c o n เอาอย่างนี้ดีไหม i s t d a s in o r d nung f ü r d i c h ฉันไม่ได้ตั้งใจ i c s h a b e e s n i c h t be up s i h t i g t เธอทำมันใช่ไหม Has t d u d a s get a n เธอรู้เรื่องนั้นหรือเปล่า w e i ß t d u e t was da r u b e r o d e r nick เธอเข้าใจฉันหน่อยดูโซนส์มิชเฟสเทตนแล้วพบกันใหม่บิสบาร์ดไชย